ซอสเย็นตาโฟ สีที่จะใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบสีแดงมากก็ใส่มาก คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับข้าวผัดชมพู ข้าวผัดสีชมพูใส่ซอสเย็นตาโฟ ทำทานเองง่ายๆ สีสันน่าอร่อยด้วยค่ะ เป็นข้าวผัดในตำนานสมัยเราเด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมไข่ก่อนเลยค่ะ เอาไข่มาตี2ฟองนะคะ เหยาะซีอิ๊วเล็กน้อยเพิ่ม รสชาตินะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ความร้อนทั่วกระทะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ พยายามทำให้ไข่แผ่ออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ไข่เริ่มสุกด้านหนึ่งแล้วก็ กลับด้านเลยค่ะ ได้ไข่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ แผ่ออกมาเป็นแผ่นๆ เราก็จะม้วนไข่ เวลาหั่นจะได้หั่นง่ายๆค่ะเพื่อนๆ นำไข่มาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เจียวกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งเนี่ยเจ๊ปานเอาไปแช่น้ำก่อน จะได้นิ่มแล้วก็จะได้ลดความเค็มด้วยค่ะ กุ้งแห้งหอมแล้วเอาขึ้นได้เลย ทีนี้ก็มาผัดข้าวกันนะคะ เอาน้ำมันที่เหลือจากผัดกุ้งแห้งทอดกุ้งแห้งเมื่อกี้ ใส่ข้าวเย็นนะคะ ข้าวเหลือๆ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำตาล แล้วก็ซอสเย็นตาโฟ สีที่จะใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบสีแดงมากก็ใส่มาก คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลย ผัดให้สีแดงเข้าเนื้อข้าวให้มากที่สุดนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันรสชาติจะได้เข้าเนื้อด้วย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดชมพูในตำนาน ข้าวผัดสมัยเราเด็กๆ ทำง่ายน่าอร่อยมากๆ ทีนี้ก็จัดจานด้วยไข่ที่เราทอดเอาไว้เมื่อกี้ ทำกินเองใส่เยอะๆเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งทอด กรอบนอกนุ่มใน อร่อยไม่เค็มด้วย จัดจานให้สวยเลยนะคะ โรยต้นหอมเลยค่ะ เพิ่มสีสันให้น่าทาน ใส่ต้นหอมอร่อยด้วยค่ะ มะนาว แตงกวา พริกน้ำปลา ต้นหอมผักชี เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดชมพู ข้าวผัดเด็กๆในตำนานสมัยเราเด็กๆนะคะ หน้าตาดีมากๆ โอ้โห น่ากินมากเลย น่าอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวผัดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ